มดแดง
มาได้ครับ
มดมาได้เลย
ครับ
แล้วมีวิธีจัดการมดอย่างไรครับอะไร
มดเกาะ เออตัวนี้พ่นมันมีถ้า ผมว่าว่าถ้ามันมีมดเนี่ย ถ้ามันไปอยู่จะเป็นเคมีเนี่ย
ครับ จะใช้ตัวไหนครับ
ก็แต่ก็ไซเปอร์
ครับ
ไซเปอร์
ไซเปอร์เมทรินเนี่ยนะ
ครับผม
ครับ
อย่างพวกว่าอันหากผสมมันเจอมันนี่ตัวสมมติว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่า
อืม
ใจอันห้าซีซีซีหากว่าใจเอสักเท่าห้าหากว่าใจเหลือเกินเดียว
อืมก็เขาลดจำนวนลงมาครับบัจใจนัก
เออทำเจียวว่าทำเจียวว่าเน้นค่ะ
เอ อเออบัจใจเอาตามค่าขวดนะเออ
เออ นี่เพิ่นบอกห้าซีเขาก็ใจสามห้าแล้วก็เอาอัน
ครับ อันนี้เป็นเทคนิคละ
เอาก็เอานี่ใส่ไปตัวคือว่าเขา มันหนีมันจะว่าตั้งแต่มาฆ่าเอาเอาเป็นเอาเป็นเอาตายไง
ไล่มันมาได้เออนี่คือเทคนิคของเขา
เออไล่มันมาได้ ครับ
รักคือตอนที่มันมีผลเนี่ยดูเลยห้ามมดขึ้นเลยนะครับเนาะจัดการมดที่ได้
ครับห้ามเด็ดขาด อ่าผมมันอยู่
อื มพ่อมดดำนี่มันจะทำให้
เพราะว่าเพียงเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงของมดดำ
มันมาด้วยกันครับ
เออมันเอามาเลี้ยงเนาะ
อ๋อ
มันคาบมาดู
มด
เป็นพาหะดู
มดดำนี่นะครับ
ครับมันจะคาบเพียงมา
อ๋อ
คุณมาคุณมาคุณมาดูดคุณมาดูดน้ำเลี้ยงนี่เนี่ย
ครับ
ฉันจะรอกินน้ำหวาน รอกินเอ้ยกินถือว่าขอโทษเลยรอกินเยี่ยวจากเพียงไงเป็นน้ำหวานไง
มดมดอาจจะกินเยี่ยวของเพียงอย่างกำ
ครับถือเป็นน้ำ
ที่มันดำๆนะครับ
เออนั่นมันจะถ่ายออกมาแล้ว
อ๋อนั่นเป็นเยี่ยวติชีของเพียงอีตัวเนาะ
ครับผมมดก็อาศัย
อ๋อ
ผลประโยชน์นะก็กินน้ำตาล
เลยอยู่ด้วยกันแล้วกับบักฟี
เออนะ
มันจะทำให้ผลผลิตเราผิวเสียเนาะ
ครับ
และก็อย่างแหมก็ครับ
ผิวเสียก็มีเมื่อผิวเสียนะกะสำหรับอะไร
อ๋อผิวจะมางามอะดำๆกระด้างกระดำแล้วเนาะ
เออกระดำกระดานดีดีเน่าเลยละ
อืมครับ
ผลแตกก็มีล่ะ
ครับ อ๋อก็
ผมว่าคุมมดมันอยู่เด้อ
ครับ โอ้อันนี้เริ่มถอนติดผลนี่ดูดูมดใส่ปุ๋ยอ่ะใส่ปุ๋ยจนถึงมาคือพวงไปแล้วเนาะกำนี้ไปอ่าดูอย่างใส่
ถ้าเฮาบ่ห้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 าบ่ต้องการมือวากับปุ๋ยชุดนี้ไปตลอดได้
เอาสูตรเนี้ยใช้ไปถึง
เก็บเลย
เก็บได้เลยแล้วฮอช่วงที่มาติดหน่วยนี่ฮอร์โมนยังใส่ก็ครับ
ครับ ใส่อยู่ครับ
ฮอร์โมนก็ยังใส่ได้อยู่
ได้อยู่
ทุกเจ็ดวันเหมือนกัน
ครับผม
ตอนที่มาติดหน่วยแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ฮอร์โมนนี่จะใส่ได้ไปจนถึงหลังจากที่มาติดหน่วยแล้วไปจนถึง
ก่อนเก็บเกี่ยวประมาณสักสิบวัน
ระยะ ก่อนเก็บเกี่ยวสิบวันถึงจะหยุด
ครับผม
อืมแล้วยังใส่ปุ๋ยแล้วครับสูตรนี้สูตรสุดท้ายนี้
สู้ๆฮะ
ใส่ไปเรื่อยๆจนถึง
สองอาทิตย์ก่อนสุดท้ายก่อนเก็บ
หยุด
ครับ
ก่อนจะเก็บสองอาทิตย์ต้องหยุดละ
เข้า
สามารถใส่ไว้ได้โหจนถึงก่อนเก็บสองอาทิตย์ได้เลยแล้วครับโอ
เข้า ถ้าว่าถ้าว่าถ้ามัน
้
ขนาดมันผมพอใจที่เขาว่าก่อน
อ๋อคือมันเร่งผลใหญ่
เข้าก่อนเจ็ดวันก็ได้ประมาณ ให้เต็มที่ก่อนสิบวัน
มันจะใจเร่งผลเนาะ
เข้า
สูตรนี้นะครับอืมก็ดูโอ้ถ้ามันใหญ่โอเคละพอละก็หยุดได้
ครับ อ่าเออได้ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็มีใส่ปุ๋ยก็ใส่น้ำแล้วดูแมงดูมด
ครับผม
ขั้นตอนก็จะมีตะอี้เนาะของลำไย
อืม
และในการเก็บเกี่ยวนี่ก็ใช้คนขึ้นนะครับเนาะ
ครับผมคนขึ้นครับ
อ๋อคนขึ้นเอา
อืม แต่แต่ถ้าเป็นเพลงหอยนี่ผมผมแนะนำว่า ถ้าแต่ถ้าไม่ถ้าไม่หอยต้องไปพ่นยาอย่างนักแต่ว่า
ครับ
ถ้ามันบางคนมันเต็มต้นนี่นะ
ครับ
ผมเคยทำนะ
ครับ
ที่มันจะทำน้ำนะ
เอาสูตรของที่อาจารย์ชัยใช้นะครับ เราจะแนะนำไหมครับ
ผมผม ผมใช้น้ำเปล่าธรรมดานะ
กะเพี้ยหอยนี่นะ
อ่ะ อย่างเขาล้างรถเขาเนี่ย
พ่นเลย
พ่นเลย
พ่นตอนไหนครับ
ตัวเขาเก็บเก็บเกี่ยวแล้วนะถ้ามันมีอีนะไปเก็บต้นนะเอาอย่างเขาล้างรถธรรมดาขึ้นมา
ครับ อ๋อ พ่นล้างเหมือนก็เขาล้างต้นมันเนี่ย
เออคือมัน ตกเหี้ยอยู่พื้นนั่นแหละ
พอต้มมามันก็ตายละ
ครับมันถึงมีแล้ว
อ๋อ อันนี้คือง่ายๆเลยเนาะ
ครับ
ใช้น้ำพ่นเนี่ย
แต่แต่ใบมันจะช้ำหน่อยเพราะมันมันฟาดเนี่ย
อ๋อ แต่เราต้องฉีดแบบแห้งๆ
ครับผม
อ๋อ เครื่องฉีดที่มันเอาฉีดล้างรถนะครับ
เออนะเครื่องนั้นกับเครื่องลากสายนะอันเดียวกันนะครับ
อ๋อเครื่องลากเครื่องพ่นยานั่นน่ะแต่ปรับหัวให้มันปุ่งแห้งๆหน่อย
ครับ เออมันมันถ้ามันโล่งปุ๊บเนี่ย
ครับ
มีแล้ว
อ๋อถ้ามันตกดินก็คือตายอ่ะ
ครับ
เพี้ยหอย อื
เออ
ม นี่วิธีวิธีจัดการโดยใช้น้ำมาได้
อ่าพี่หอยขาวๆนั่นนะเออแป้งนั่นนะ
อืม ครับ ครับ แล้วในการปรับปรุงบำรุงดินของอาสาชัยมีสูตรอย่างอื่นอย่างที่จะแนะนำก็ครับ
อืม
ที่ที่อาสาชัยใช้วิธีใช้อยู่อะครับ
อืม แต่ผมก็เอาปุ๋ยอันถ้าอัน ถ้าหน้าฝนในต้นที่เขาต้นที่เขาไปใส่นะผมก็เอาปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยมามาใส่ช่วงหน้าฝน
อ๋อ
เอาเอาปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับ
หมายถึงว่าในช่วงที่เขาพักต้น
เออถ้าหน้าฝนเราก็ปุ๋ยหมักมาใส่
ปุ๋ยหมัก
อ่า
ใช้หมักเองนะครับ
ตึงหมักตึงซื้อครับได้แต่
อ๋อใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นั่นเนาะ
ครับ
อ๋อบำรุงบำรุงดินตัวเอง
ครับผม
ครับ
แล้วก็เพราะว่าเขามันมันมีนี่เนื้อไง
ครับ
อันเนี้ย
ใบไม้ใบลำไยอยู่แล้วก็ใช้ใบของมันเนี่ยหมักเอา
ใบไม้อยู่แล้วแหละ ครับผมมันอยู่เนี่ยครับผมแต่
อืม เพราะฉะนั้นโดยปกติหลังจากที่เราเราเก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะสุมใบใส่ปุ๋ยแล้วสุมใบเข้าโคนต้น
ครับผมเนี่ยผมก็
แต่ก่อนที่เราจะใส่สารเราก็ต้องกวาดใบออกเนาะ
ครับผม
อ๋อแต่คืออย่างเงี้ยอันนี้คือ ใส่สารเขาก็เลยเอาใบออกแล้วก็ใส่สารเข้าไป
ครับ อ่า
อ๋ออันนี้ใส่สารได้กี่วันแล้วครับ
ประมาณสัก สิบวัน
อืม อันนี้สิบวัน
ครับผมมันก็ผมบอกเคาะละ
ครับ
ยักยาวไปเลย
อันนี้ก็ปล่อยละ
ไปละ
อ๋อ เพราะมันจะช่วยคุมความชุ่มชื้นของดินนะพวกใบมันเนาะครับ
เอา ครับถ้ามันเป็นก็ว่าถ้ามันผมเอาปุ๋ยหว่านทั้งพานแล้วก็เอา
ครับ
มีแต่ยากันน้ำเอาเอาน้ำหดเลยว่ะ
ครับ และในการเก็บเกี่ยวนี่มีการเก็บแล้วมีเทคนิคในการดูแลผลผลิตก็ครับ หรือว่าเก็บก็ใส่ตะกร้าไปเลยหรือว่า
เก็บก็ต้องมามันต้องมาคัดเกรดก่อน
ครับ
คัดเกรดก่อนใช่ไอ้ช่วงนี้ก็ถ้าช่วงหน้านี้ก็เวลาใส่ตะกร้าปุ๊บเราก็เอาน้ำผ้า ผ้าผ้าห่ม จุบน้ำจุบน้ำคลุมเหมือนกัน
ข้าว คุมตัวที่จะเอาไปส่งซึ่งมันรักษาความชุ่มชื้นเนาะ
ครับ
ครับแล้วอย่างจากเราเก็บเสร็จเนาะการตัดแต่งกิ่งเนี่ยอาสาชัยมีวิธีการแต่งกิ่งมันอย่างไรครับ
อืมส่วนมากผม
จะดูดูกิ่งได้เออกิ่งนี้ต้องออกกิ่งนี้ต้องเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ
อ่าครับผม บางทีก็ว่ามันอันเอากิ่งแห้งออกอะแต่มาดูอย่างเงี้ยมันมาทีหลังผมเริ่มได้แต่งนะครับ
ครับ อ๋อถ้ากิ่งไหนแห้งกิ่งไหนตายก็เอาออกไปเลย
ครับผมเอออันนี้มันมาทีหลัง
และการแต่งทรงนี่ไอ้ใช้ใช้วิธีแต่งยังไงครับ
ผมว่าเปิดกลางครับ เอากลาง
คือตรงกลางนี่จะโล่งเนาะ
เข้าหลักกลางนี่โล่ง
คือถ้ามันมีกิ่งตั้งกลางนี่เขาต้องเอาออกเลยอย่างน้อยคือคือตรงกลางมันมีช่องว่างเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
ก็ไฟขี้งายก็คล้ายๆกันนะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ผมตัดแล้วครับเลยมันเลยมันเลยมาสูงไง
ครับ มาเฮ้อมันสูงล้ำ
ครับ
อ๋อ ก็จะแต่งแต่งกิ่งตั้งกลางนี่เอาออกหมดเลยเนาะก็จะเหลือก็คือมันเหลือตั้งเน้นตรงข้างนี่นะครับเนาะอ๋อ
ครับ ครับ
นอกจาก ลำไยแล้วก็จะมีที่มีสูตรอย่างอื่นแห่งครับที่จะแนะนำ ในการดูแลเรื่องโรคการเรื่องแมงกายอะครับ
อืม เรื่องโรคและแมลงเนี่ย อืมถ้าละ ไอไอเพี้ยงหอยมันจะระบาดหน้าหน้าฮ้อนหน้านะครับ
หน้าหอนหน้าหอนหน้าเนี่ยนะครับเนาะช่วงเนี้ยนะครับเมษาพฤษภา
ครับผม หน้าหนาวนี่มันจะได้
อืม
แต่ถ้าเป็นในหน้าหนาวนี่ค่าง่าย
ครับ
เพราะว่าโพรงมันเปิด แล้วตัวนั้นมันจะเป็นเป็นน้ำมันเป็นไข่ไง
มันอยู่ในต้นครับ
มันจะเกาะที่อันเกาะตามต้นนะครับ
อ๋อมันจะอยู่โพรง
เออมันมันจะเป็นมันเหมือนเหมือนเหมือนตัวขาวๆอย่างดินน้ำมันอะ
ครับ ครับ
มันจะข้างสร้างไข่ขึ้นมา
ครับ
ไอเพราะ เพราะเวลาหน้าร้อนไข่มันจะมันจะเคลือบอย่า
ครับ
ถ้าหน้าหน้าหนาวมันจะมันจะ
ไข่มันจะแห้ง
กระด้าง ไข่มันจะแห้งกระด้างแล้วก็มันจะมีหัวอากาศไง
อ
ฆ่าง่ายช่วงนั้นมันืจะฆ่าง่าย
ม คือถ้าจะจัดการก็ต้องดูตอนหน้าหนาวเนี่ย
ครับ
อ๋อครับ ฉีดยาใส่สาร
อืม
เออใส่ดูแลค่ามันช่วงเนี้ยเนี่ยนะครับ
ครับผม
ถ้ามันติดตามต้นนี่ก็ใช้วิธี
ถ้าเป็นมันหน้าก็เบาะก็ได้
อ๋อก็ดูตามต้นมันส่วนใหญ่มันจะอยู่อยู่ช่วงไหนครับถ้ามันถ้าสมมติว่าถ้ามันอยู่นะครับ
ยอดครับ ยอดต่ำยอดต่ำจริงครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ครับ
ตามใช่ไหม
เวลาเขาจะสังเกตว่าเอ๊ะมันมีก็แบบมีนะครับ
มันจะมีขาวๆครับ
อ๋อถ้ามันมีมันจะอยู่ตามยอด
เออตามเนี่ยตามกิ่งอะครับขาวๆไว้นะ
ตามกิ่งยอดเนี่ย อ๋อครับ
ตามขาวๆไว้เรื่องของเดี๋ยวโซ่เขา
ครับ
จะฝาบหลามหลามหลามเลย
เป็นเพลี้ยหอยนี่นะครับเนาะอ๋อ
ให้หอย อันที่เป็นเนี่ยบทอะไรครับ
ครับ สังเกตใช้วิธีสังเกตนะครับเนาะ
ครับผม
การดูแลนี่ของไอ้สายใช้ใช้วิธีมาสวนทุกวันก่อนครับ
อืมก็เว้นเว้นวันครับ
อ๋อเว้นวันจะได้ว่าโอ้มาเว้นวันเหมือนกันเนาะ
ครับ
ครับ อืม
จะมาถึงวันก็บอกแต่วิ่งมีอย่างอื่นไปห้องอ่ะ
ครับ เราจะมาอืมโอเค อ่าไปก่อน
ครับ